สำหรับการเริ่มเรียนภาษาจีนนะคะ หลายๆคนจะมีความกังวลค่ะ นั่นก็คือตัวอักษรจีนเยอะ เรียนยาก ไม่รู้จะเรียนไหวไหม ถ้าสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาที่ยังกวนใจทุกคนอยู่นะคะ May Laoshi ค่ะ ขอบอกเลยว่าการเริ่มเรียนภาษาจีนนะคะ ง่ายกว่าที่คิดค่ะ เพราะปัจจุบันนะคะ เราเรียนอักษรจีนจากการเริ่มเรียนสัทอักษรพินอิน หรือพินอินนั่นเองค่ะ พินอินมีส่วนสำคัญนะคะ นั่นก็คือช่วยให้เราออกเสียงได้แม่นยำ ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษามาก ซึ่งเจ้าของภาษาค่ะ เขาก็เริ่มเรียนพินอินด้วยเหมือนกันกับเรานะคะ ดังนั้นถ้าใครสนใจอยากจะเรียนภาษาจีนนะคะ ให้ลืมปัญหาทั้งหมดที่กังวลไว้ แล้วเริ่มเรียนเลยนะคะ เพราะว่าพินอินเนี่ยเรียนง่าย เรียนง่ายจริงๆค่ะ